สวัสดีเช้าๆ เช่นเคย โอน พี่ตองเอาปลาบู่ออกแล้ว ปลาบู่ออกแล้วที่นี่ ปลาบู่ใหญ่ หายามไอ้ตุ่มดักกุ้งคือเก่าครับมื้อนี้ เบิ่งผลงาน ผลงาน ป๊าด ตัวปลาบู่ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง มันตัวใหญ่แท้ตัวนี้
ได้อยู่เด้
มื้อนี้ก็สั่งได้คือเก่าครับพี่น้อง กุ้งสด กุ้งฝอย เอาไปก้อย เอาไปก้อย เอาไปหมก เอาไปเฮ็ดส้มปลาน้อยเนาะ สั่งได้คือเก่าพี่น้อง กุ้งหอยปูปลา ทางนี้ก็นึ่งของ นี่ เบิ่ง
อันนี้เขามันเขาบ่กู
เพิ่นนึ่งปลาบู่ใหญ่พี่น้อง โอ้ เป็นตากินเนาะ นึ่งปลาบู่ผัก โอ้ สุดยอดเลย
แต่ในเรื่องของปลายังเขา
นี่เบิ่งเนี่ย ตัวปลาบู่พี่น้อง นึ่งไว้ โอ้ย สุดยอดเลยเนาะ ตำแบบนี้ ตำแจ่วขึ้นนี่พี่น้องเอ้ย คัก ลูกค้าทยอยมาแล้วครับ นาวะไปก้อย นาวะ
โอ้ มันเป็นนักอยู่ ได้เป็นหยัง
ที่ของขามครับ หน้าพ่อเฒ่า
เบิ่ง สองตัวนี่ หล่นดังตุบเลย
สองตัวบนโลเลย
บ่ถึง
โลเท่าไหร่เลย ปลาบู่
ขายโลละ 100 นำเขาหั่นตัว
เออ เอาละ มันก็เนื้อ
โอ้ย มื้อนั้นข้อยได้ไปแต่ตัวน้อยๆ หนึ่งเว้ย
กูจะเตะอัน
สุดยอดเลยครับ ปลาบู่
ขึ้นไข่
กบก็ได้พี่น้อง แม่นหลังนี้ได้หดกบ
หักขาหน่อยเลยล่ะ
ล่าชูยางเลยตัว ว่ามันเป็นกบกว่าอยู่คน
โอ้ กบกับเขาพี่น้อง
กบมึงอยู่ใจบักเฒ่า
กบอยู่บ้านนี่แหละ
ตอนว่าลูกน้องไปงานนี่บ่
ปีหนึ่งบ่
เออ พุ่นละ เออ เวลาลงมาบ่เคย
บ่ นี่เด้กุ้ง บ่เห็นบ่กุ้ง
ถ้าเขาน้ำ
ว่างอยู่นี่เด้กุ้ง
หายไปแล้วว่าซั่น เอ้า
นี่ละ เอานี่โลด
หน่อยไปนำเว้ย
ได้ ได้
ได้อยู่ในถุง จะไปวิ่ง มันไม่มีลมหรอก จะเพิ่งไป
มันบ่มีลม มันบ่มีลม อย่าไปเฮ็ด
ขาดหมดเลยอันนี้หั่น
กะปูเขา กุ้งกะหลาย กะปูกะหลาย
นี่มันด่างจักบาทวันนี้วะ
15 บาท
นี่เหรอ
ใส่เบิ่งก่อนคือกันเด้ เดี๋ยวนี้เด้
ใส่น้ำห้อง โอ้ย กะปูมันเข้า
กูย่านใส่ได้เครื่องมือว่าติติมเองเด้งไว้เด้ บ่ไปแม่งดอกกันเด้อ
20 บาท 30 บาท เนื้อมันหลาย
จะเอาไปนึ่งนะ
ไปตึกแหตะกี้โยนปลาบู่ให้หมู่แล้วบ่เอาเนาะ คนบ่กินปลาบู่เนาะ เมียก็บ่กินจ้ำปลาบู่
กุ้งก็หลายอยู่เด้นี่ เพียงแต่ไอ้กะละมังมันใหญ่
ใจนี่ว่า
ยังบ่ได้รวม
มันคืองูเศร้านะ <laughs> ได้มากินจ่อยนั่น ร้านอาหารนั่น
โลละ 700-800
เออ
อันนี้บ่มีดอก เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
ปลาบู่เทิงเบิด เดี๋ยวผมจะเอาปลาบู่เนี่ย สิได้จักโลบุ
มีอยู่บ่
บ่ โอ้ย อันขาดได้กระถิ่มเหยียบ
โอ้ย นั่นแหละ ขาดแน่เฮาก็สิโยนทิ้งโลดแล้ว
เอ้ย ตุ่มพ่อใหญ่ตะกี้ ใส่กบบ่เข้าว่าเหยียบก๊อบไว้
อีกเล็กแน่บ่ได้
คือไงไม่
พ่อใหญ่ว่า เอ๊ะ มันคือตุ่มบักขามป้อมเดี๋ยวว่าซั่น
เหยียบไม้ขัดก้นนี่ก็บ่ได้ โอ้ บ่ เดี๋ยวมึงมาจอบปลาบู่นะ ปลาบู่
ครึ่งโลกว่า
ปลดเป็นที่เรียบร้อยเบิดแล้วครับนี่ เบิ่งกุ้ง <coughs> กะละมังมันใหญ่ครับ นี่กะละมังมันใหญ่ประมาณ
มันคือเหลือ
กว้างเป็นเมตรครับ ถ้าเอาโฮมกันนี่ โอ้ย หลายกุ้ง อันนี้เพิ่นยังบ่ได้เห็นว่านี่ เดี๋ยวผมเทไปนี่ กุ้งสดๆ
เอาไม่ทวอไปไหนล่ะนี่
อันนี้
ไม่ใช่ลูกปีบอก
กะปู
ว่าจะกินกัน
กะปูก็ได้
กุ้ง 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 ปลาบู่ ปลาบู่
ส่วนนี่กบ
สวยๆ ค่อยไปตี
กบปลาขาว ปลาขาวม่น
ไปไหนมึงเท่านั้นนี่
โอ้ นึกว่ารอกิน
นี่
กินดิบจะยังเหลือ
ของผมนี่ ผมกินกุ้งบ่อยแล้วครับ ผมเอาปลาบู่เนาะมื้อนี้
กูว่าจะแม่นไผเฮ้ย
เพิ่งเบิดกะ 2 โลกว่า
กูว่า
โอ้ สุดยอดครับ
โอ้ย มาฝากหัวหน้าเนาะ กูกำลัง
อ่ะ คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปแค่นี้ละครับผม ก็สายเติบแล้ว เดี๋ยวสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกันเนาะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชม สวัสดีครับ